มาถึงเรื่องต่อไปครับเรื่องของแรงงานไทยกันบ้างเขาบอกว่าแรงงานไทยนี่เป็นที่ต้องการของต่างประเทศนะ
ใช่
เพราะว่าคนไทยโดยนิสัยนี่เป็นคนที่เขาเรียกว่าละเอียดละออหน่อย
และอีกอย่างก็คือว่า
อืม
ได้เงินเยอะด้วย
อ่าอ่ะมาดูรัฐบาลส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศแล้วตอนนี้นะกว่า หกหมื่น คน ซึ่งเขากำหนดเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งแสน คนส่งไปแล้ว
อืม
หกหมื่น นะเหลืออีก สี่หมื่น ในเรื่องนี้นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยผลสำเร็จความคืบหน้าการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศซึ่งล่าสุดเนี่ยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานได้ส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศแล้วจำนวน หกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คนหรือร้อยละ หกสิบจุดเจ็ด ใน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศเลยนะครับซึ่ง ห้า อันดับแรกที่มีการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานมากที่สุดได้แก่ประเทศไต้หวันสาธารณรัฐเกาหลีญี่ปุ่นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและสหรัฐอเมริกาตามลำดับไปนะครับซึ่งแรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะต้องผ่านการอบรมคนหางานเพื่อเตรียมความพร้อมให้แรงงานไทยได้มีความรู้ความเข้าใจขั้นตอนการไปทำงานในต่างประเทศและปฏิบัติได้ถูกต้อง ทราบเงื่อนไขตามสัญญาจ้างงานทราบแล้วก็สภาพการจ้างและขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของประเทศนั้นๆที่คุณจะไป
อืม ใช่
นะฮะมีความพร้อมในการทำงานและเกิดความเข้าใจรวมทั้งรู้ช่องทางขอความช่วยเหลือทราบสิทธิประโยชน์และการคุ้มครองคนหางานตามกฎหมายด้วย รวมทั้งมีการแนะนำในการสมัครสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศกองทุนนี้มีอยู่เพื่อรับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ที่กฎหมายกำหนดไว้ หากเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นอย่างเช่นบางประเทศไปแล้วเอาเกิด
อืม
อะไรอะ
นี่ไงสงครามอิสราเอล
เออสงครามภาวะภัยธรรมชาติสาธารณภัยต่างๆน้ำท่วมน้ำดินน้ำลมไฟแผ่นดินถล่มอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เหตุการณ์เหล่านี้คาดคิดที่เรียกว่าเราไม่สามารถที่จะคาดคิดได้นะฮะหากเกิดเหล่านี้ก็จะมีกองทุนนี่แหละกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยคอยช่วยเหลืออีกทีหนึ่งนะครับเมื่อต้องอพยพกลับประเทศนะครับหรือเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินในขณะที่เป็นสมาชิกของกองทุนเช่นกรณีถูกทอดทิ้งในต่างประเทศ
อือฮึ
อ่ากรณีประสบอันตราย ก่อนไปทำงานหรือขณะทำงานในต่างประเทศกองทุนกองทุนนี้ถ้าคุณสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกก็จะคอยดูอยู่คอยช่วยเหลืออยู่กรณีถูกเลิกจ้างจากสาเหตุประสบอันตรายหรือจะเป็นกรณีประสบอันตรายจนพิการหรือกรณีถูกส่งกลับเนื่องจากเป็นโรคต้องห้ามบางโรคบางแห่งบางประเทศแต่ละประเทศก็กำหนดไม่เหมือนกันนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะฮะก็ต้องไปดูแต่ละประเทศกันและกรณีที่ประสบปัญหาจากภัยสงครามที่คุณได้ว่ากัน
ครับ
ภัยธรรมชาติหรือโรคระบาดอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ใครที่สนใจเดินทางไปทำงานต่างประเทศ สามารถติดตามข่าวสารประกาศรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขีดข้างหรือ slash เนี่ย overseas นะครับ และก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลย หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครเขตพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หมายเลขโทรศัพท์ก็ หนึ่งห้าศูนย์หกสี่ ตัวเข้าใจกันดี แล้วกดสองด้วย กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานก็ หนึ่งหกเก้าสี่ แต่ถ้าท่านจะโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นี่ต้องกดสองนะ แต่ถ้าไม่ต้องกดอะไรเลยทีเดียวเลยก็ หนึ่งหกเก้าสี่ อันนี้ตรงเลยของกรมการจัดหางานนะครับ
ครับจะไปทำงานต่างประเทศก็สนับสนุนแล้วก็แนะนำให้ไปอย่างถูกกฎหมายท่านจะได้รับความคุ้มครองแล้วก็เรียกว่าไม่เกิดปัญหาเวลาไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วไม่ต้องหลบหนีไม่ต้องหลบซ่อนแล้วก็ไม่ต้องโดนส่งกลับประเทศด้วยนะครับ
อืม ครับ